ศึกพรีเมียร์ลีกในโปรแกรม Boxing Day มีเตะในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมด้วยนะครับ โดยที่คู่สำคัญในช่วงเวลาตีสองครึ่งเป็นเกมระหว่างเชลซีกับคริสตัลพาเลซ เชลซีของกุนซือมอริซิโอโปเชตติโน่เพิ่งไปแพ้ต่อวูฟมา หนึ่งประตูต่อสองในนัดล่าสุด เกมนี้กลับมาเล่นในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องปรับทัพอย่างน้อย สาม ตำแหน่งนะครับ เลสลี่ อูโกชุกูกองกลางดาวรุ่งที่ได้โอกาสเป็นตัวจริงในนัดล่าสุด มีการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้ ขณะที่ลาฮิมสเตอร์ลิงกับโคพาเมอร์ สองตัวรุกตัวสำคัญ ติดโทษแบนพร้อมกัน หลังจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้ไม่สามารถช่วยทีมได้ แต่ข่าวดีคือมอยเซสไกเซโดหายไข้พร้อมกลับมาช่วยแดนกลางอีกครั้งนะครับ ส่วนทางคริสโตเฟอร์อินกุนกูกองหน้าตัวใหม่ที่ลงสำรองแล้วก็ยิงประตูได้ในนัดล่าสุด มีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ ขณะที่คริสตัลพาเลซของกุนซือรอยฮอดสันเกมล่าสุดเสมอไบรตันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ไม่มีใครเจ็บเพิ่มนอกเหนือไปจากกลุ่มที่เจ็บอยู่แล้วอย่างออสตันเอดูอาร์ แซมจอห์นสโตน โจเอลวอร์ด ล็อบโฮลดิ้ง แล้วก็ชีคดูกูเล่ ส่วนเอเบเรชีเอเซ่ที่เป็นสำรองในนัดล่าสุด แล้วก็ทำผลงานได้ดีมีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มียอเย่เปโตวิชทำหน้าที่เฝ้าเสา แนวรับสี่คนประกอบด้วยมาโรกุสโต อักเซลดิซาซี ติอาโกซิลวา และลีวายโควิล ตรงกลางได้มอยเซสไกเซโดหายป่วยกลับมาจับคู่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์ ส่วนทางเอนโซเฟร์นันเดสยังไม่ฟิตเต็มร้อยดีนัก แนวรุกก็จะมีนูโน่มาดูเอเก้ คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู มิคาโรมูริก ช่วยกันปั้นเกมอยู่ข้างหลังนิโคลัสแจ็กสัน ทางฝั่งคริสตัลพาเลซมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน มีดีนเฮนเดอร์สันทำหน้าที่เฝ้าเสากองหลัง สี่ คนมีเนธาเนียลคาย โจคิมอันเดอร์เซน มาร์คเกฮี และก็ไทลิกมิเชลลงเล่นร่วมกัน โดยที่ตรงกลางให้เจฟเฟอร์สันเลอมาจับคู่กับคริสริชาร์ด เกมรุกจะเป็นหน้าที่ของไมเคิลโอริเซ่ เอเบเรชีเอเซ่ จอร์แดนอาร์ยู โดยที่หน้าเป้าก็จะเป็นชองฟิลิปมาเตต้าสถิติเจอกันของคู่นี้ค่อนข้างข่มกันมากทีเดียวนะครับ สิบสอง นัดหลังสุดในทุกรายการปรากฏว่าเชลซีเอาชนะเอาชนะได้ตลอด สิบสอง นัด ไม่มีพลาดเลย อีกคู่สำคัญของพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้เป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามกูดิสันพาร์คในเวลาตีสามสิบห้านาที เจ้าถิ่นทอฟฟี่สีน้ำเงินของกุนซือชอนไดเพิ่งไปแพ้ต่อสเปอร์มา หนึ่งประตูต่อสองในนัดล่าสุด หลังจากก่อนหน้านี้ฟอร์มดีชนะมา สี่ นัดติดในลีก เกมนี้ต้องรอลุ้นอาการอิลิซ่ากานาเกกองกลางตัวเก่าที่เจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับสเปอร์ แต่คาดว่าไม่น่าจะลงเล่นได้ เช่นเดียวกับทางแอชลีย์ยัง เชมุสโคแมน และก็อับดุลไลดูกูเล่ที่บาดเจ็บอยู่แล้ว ทางฝั่งเรือใบสีฟ้าของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งเดินทางไปเตะสโมสรโลกที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็คว้าแชมป์กลับมาครองได้แต่ว่าฟอร์มในลีกก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดี เก็บได้เพียงแค่ เจ็ด คะแนนจาก หก นัด สภาพความพร้อมล่าสุดต้องรอลุ้นอาการของโรดี้กองกลางตัวสำคัญที่เจ็บหนักจากเกมสโมสรโลก แต่คาดว่าน่าจะลงสนามได้ ถ้าว่าในรายของเออร์ลิงฮาแลนด์ ดาวซัลโวตัวเก่งของทีมยังไม่ฟิตเต็มร้อย เช่นเดียวกับเควินเดอบรอยน์แล้วก็เชเรมี่โดกูที่แม้จะเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วก็ตาม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม เอเวอร์ตันจะมาในระบบ ส สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง มีจอร์แดนพิกฟอร์ดทำหน้าที่เฝ้าเสา กองหลัง สี่ คนประกอบด้วยนาธานเพชรสัน เจมส์ทาคอฟสกี้ จารัตเบรนเวต มิวิตาลี มิโคเรนโก ส่วนตรงกลางให้อามาดูโอนาน่าคอยตัดเกม แล้วก็เกมรุกเป็นหน้าที่ของแจ็คแฮร์ริสัน เจมส์การ์เนอร์ อังเดโกเมส และก็ดไวท์แม็กดิว โดยที่มีโดมินิกคาเวิร์ตลูวินเป็นหน้าเป้า ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเอเดอร์ซอนทำหน้าที่เฝ้าเสา กองหลังประกอบด้วยคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน ลูเบนดีอาร์ต ยอสโก กาวาดิโอ โดยที่มาติโอโควาซิชจะจับคู่ตรงกลางกับโรดี้ที่น่าจะฟิตทันลงสนาม ส่วนเกมรุกเป็นฟิลโฟเดน แบร์นาโดซิลวา และแจ็คกิลิตช่วยกันทำเกมอยู่ข้างหลังฮูเลียน อัลวาเรส แมนเชสเตอร์ซิตี้มีสถิติดีมากในการมาเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันเพราะว่าเก็บชัยชนะกลับออกไปได้ตลอด เจ็ด นัดหลังสุด